กลับมาอีกครั้งกับ One Minute with NOSTRA ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาคุยกับพี่พานัทผ่านรูปแบบของออนไลน์กันบ้าง ซึ่งวันนี้ค่ะเมย์มีคำถามมาถามพี่พานัทค่ะว่าข้อมูล Geodata ที่เราเคยเล่าให้กับพี่ๆฟังอะค่ะก็จะได้จากการสำรวจใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราไปสำรวจอะค่ะสิ่งปลูกสร้างร้านค้าต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วพร้อมให้บริการอยู่แล้วค่ะ แต่อย่างหน้าบ้านเมย์ค่ะ ก็จะมีคอนโดที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เลย แล้วก็ยังก่อสร้างอยู่ไม่อยากรู้ว่าข้อมูลส่วนนี้ค่ะ NOSTRA มีจัดเก็บไว้หรือเปล่า
ครับโดยปกติ NOSTRA จะเก็บข้อมูลทั้งใน สอง รูปแบบเลยครับ ก็คือสิ่งก่อสร้างสถานที่สำคัญที่สร้างเสร็จแล้ว เปิดพร้อมให้บริการแล้วครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบสิ่งก่อสร้างที่กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสถานที่สำคัญต่างๆ ก็จะแบ่งตามหมวดหมู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ รวมไปถึงโครงข่ายถนนที่กำลังจะมีการสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ระบบขนส่งมวลชนครับผม
ข้อมูลเหล่านี้ค่ะมีพร้อมให้บริการทั้งประเทศไหมคะ
ครับน้องเมย์ปัจจุบันข้อมูลที่เรากำลังพูดถึงนะครับ NOSTRA มีพร้อมให้บริการทั้งประเทศแล้ว แล้วก็อยู่ในชุดข้อมูลที่ชื่อว่าสิ่งก่อสร้างในอนาคตครับ หรือว่า Future Layer ครับ
ถ้าใครสนใจข้อมูล Future Layer เนี่ย อย่าลืมติดต่อมาที่ NOSTRA นะคะ
อย่าลืมทุกคนกดไลค์
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากทาง NOSTRA
สำหรับวันนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย